สวัสดีค่ะ อ่านหนังสือให้เพื่อนฟังนะคะ เรื่องศาสนาแห่งจักรวาล ตอนที่ 8 ก็คือเป็นตอนศาสนาแห่งจักรวาลนะคะ <coughs> เมื่อปี 2019 บริษัทประมูลคริสตี้ได้นำจดหมายที่อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เขียนไว้ด้วยลายมือออกมาประมูล เนื้อความในจดหมายตอนหนึ่งมีดังนี้ สำหรับผมแล้วความอ่อนแอของมนุษย์สร้างพระเจ้าขึ้นมา ส่วนคัมภีร์ไบเบิลนั้นเป็นหนังสือรวมเรื่องราวอันน่ามหัศจรรย์ แต่ก็เป็นเพียงตำนานซึ่งออกจะเหมือนนิทานหลอกเด็กมากกว่า แม้แต่ศาสนายิวก็เหมือนกับศาสนาอื่นๆที่มีความเชื่อแนวผี เทวดาและโชคชะตาอันเหลวไหลไร้สาระ ไอน์สไตน์เรียกศาสนาที่ครอบคลุมความเป็นจริงทั้งหมดของเอกภพว่าศาสนาแห่งจักรวาล เขาเขียนไว้ในหนังสือ Ideas Opinions ว่าศาสนาในโลกตะวันออกมีการพัฒนามาจากศาสนาแห่งความกลัวกลายเป็นศาสนาแห่งศีลธรรม ซึ่งถือว่าเป็นก้าวที่สำคัญของมนุษยชาติที่พัฒนาต่อไปเป็นศาสนาแห่งจักรวาล ความรู้สึกเช่นศาสนาแห่งจักรวาลปรากฏอยู่ในบทสวดของเดวิดและศาสนาพุทธในหน้า 38 ของหนังสือเล่มเดียวกัน บันทึกไว้อีกว่าพุทธศาสนามีสภาวะที่เรียกว่า Cosmic Religious Feeling อย่างเข้มข้นหรือแรงกล้ามาก อาจจะถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ Cosmic Religious Feeling ในความคิดของไอน์สไตน์ศาสนาแห่งจักรวาลคือศาสนาที่ก้าวพ้นจากศาสนาแห่งความเชื่อและความกลัว มาเป็นศาสนาแห่งเหตุผลและช่วยปลดปล่อยให้มนุษย์เป็นอิสระจากตัวตน เขาเชื่อว่าสักวันหนึ่งการค้นพบสุดยอดทางวิทยาศาสตร์จะเชื่อมโยงกับความจริงที่ศาสนาแห่งจักรวาลค้นพบ ไอน์สไตน์เลี่ยงไปใช้คำว่าศาสนาแห่งจักรวาลเพื่อลดแรงสะท้อนจากสังคมในตะวันตก อีกทั้งเขาเองก็เขียนโจมตีศาสนาอื่นๆไว้ไม่น้อยเหมือนกัน เป็นการดีที่เขาไม่ยกพุทธศาสนาขึ้นมาเปรียบเทียบ มิฉะนั้นจะเป็นการสร้างความขัดแย้งระหว่างศาสนา ซึ่งความขัดแย้งทำนองนี้เป็นอันตรายมากต่อพระพุทธศาสนา บางครั้งเขาก็เลี่ยงไปใช้คำว่าศาสนาแห่งโลกตะวันออกแทน แน่นอนว่ามีอยู่หลายศาสนา ไม่เจาะจง แต่ศาสนาที่ใช้ปัญญานำศรัทธา สอนไม่ให้เชื่ออะไรง่าย ไม่มีพระเจ้าเป็นศาสดา มีอยู่เพียงศาสนาเดียว ไอน์สไตน์ศรัทธาในแนวคิดของนักปราชญ์ชาวยิวที่ชื่อสปิโนซา มาก สปิโนซาบอกว่าความรู้ของมนุษย์มี3ระดับ ขั้นต่ำสุดคือความรู้ที่ได้จากการเห็นด้วยตา ได้ยินด้วยหู ระดับที่2เป็นความรู้ที่ได้จากการศึกษาเล่าเรียน และระดับที่3คือความรู้ที่ได้จากการหยั่งรู้ ซึ่งถือว่าเป็นระดับสูงสุดเหนือความรู้ใดๆ ซึ่งแนวความคิดของสปิโนซาเหมือนกับการแบ่งระดับความรู้ทางพุทธศาสนา คือ สุตตมยปัญญา จินตามยปัญญา และภาวนามยปัญญา ซึ่งเป็นปัญญาญาณขั้นสูงสุด ไอน์สไตน์เกิดปัญญาญาณระดับนี้โดยไม่ได้นับถือพุทธศาสนา และความเข้าใจก็ทำให้เขาศรัทธาในศาสนาพุทธมากเช่นเดียวกับการศรัทธาในแนวความคิดของสปิโนซา เมื่อครั้งที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ ทรงปรากฏว่า อันธรรมที่เราตรัสรู้นี้เป็นความจริงแท้ที่ล้ำค่ายิ่งชีวิต เหนือโลกทั้งปวง มีความละเอียด ประณีต สุขุม ลุ่มลึกยิ่งนัก ยากที่จะเข้าใจ พระองค์จึงมีพระทัยน้อมไปในทางที่จะไม่แสดงธรรม ต่อมาท้าวมหาพรหมได้มากราบพระพุทธองค์ แล้วอาราธนาให้พระองค์ทรงโปรดเมตตาสัตว์โลก